สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเหรียญทรงกลม เนื้อทองแดงรมมันปู เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้กันเลยครับเบื้องต้นเราดูที่รูปแบบพิมพ์ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้ ผิวพรรณพระ ความคมสัน ด้านหน้า ด้านหลัง มิติของรูปแบบแต่ละจุดของพระ ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่ใบหน้าของพระอาจารย์ฝั้น เราจะเห็นเม็ดตานะครับทั้งสองข้าง ด้านขวาในดวงตาจะใหญ่เล็กน้อย เปลือกตาบน เปลือกตาล่าง จะนูนเด่นช่วงระหว่างโหนกคิ้วจะโค้งหนาทั้งสองข้าง เบ้าตาจะยุบลงไปเล็กน้อย รอยเหี่ยวย่น ริ้วหน้าผาก ร่องจะลึก ด้านบนศีรษะโดยรอบจะมีเส้นเสี้ยน ประปราย ใบหูทั้งสองข้างจะยาวเป็นคมสัน เป็นแท่งเหลี่ยม ช่วงจมูกเรียวยาวได้รูปจรดปาก ร่องแก้ม ร่องลึก ช่วงคางจะนูนเด่นอวบอิ่ม ช่วงร่องคอจะเห็นเส้นคอลงมา และมีลูกกระเดือก สังกติจะหนายาวจรดอักษร ริ้วกีบจีวรจะเรียบร้อย ช่วงหัวไหล่ให้เราสังเกตจะเห็นรอยเหี่ยวย่นเป็นคลื่น อักษรจะนูนเด่น เป็นแท่งคม ด้านหูเหรียญจะเจาะเรียบร้อยเป็นธรรมชาติ สันคอด้านบนของหน้าเหรียญนะครับ หน้าเหรียญให้เราสังเกต จะเป็นเหลี่ยมนูนสันขึ้นมา พื้นเหรียญตึงเรียบโดยรอบนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังนะครับ เริ่มจากหูเหรียญด้านบนนะครับ รอยเจาะนะครับจะดูเป็นธรรมชาติทั้งหมด การปั๊มของเหรียญนะครับ ด้านหน้ามาสู่ด้านหลังขอบนะครับ ขอบเหรียญด้านข้างจะปิ้นขึ้นนะครับ จะปิ้นขึ้น ช่วงร่อง จะลึกลงไป ช่วงขอบด้านบนที่เราเห็นนะครับ เป็นขอบร่อง ให้เราเอียงดูจะเห็นเป็นรอยคลื่นยาวๆ เขาเรียกว่าวงเดือนนะครับ หรือลักษณะเป็นการกลึงผิวนะครับ สังเกตดูครับนะครับ รอยเป็นเส้นนะครับ ดอกจันนะครับ ตึงคมชัด เป็นระเบียบสวยงาม ตรงกลางเป็นพระปิตา คมสันความละเอียด มือประสานหน้า ดูเรียบร้อย หูจะกางออกไป ชายสังกติที่พาดจนถึงสะดือ จะนูนเด่นคม นั่งขัดสมาธิ เท้าจะกระดกเห็นนิ้วเท้าเป็นร่อง ช่วงระหว่างหัวเข่า ให้เราเอียงดูเราจะเห็นมุมมิติอีกหนึ่ง อีกหนึ่งจุด จะเห็นเนื้อเกิน ใต้เข่าและหน้าแข้ง สูงต่างระดับ ความคมชัดโดยรอบ มีพระปิดตาล้อมรอบอีกหนึ่งชั้น อักษรเลขไทยจะนูนเด่นคมชัด ต่อจากนั้นเราดูขอบตัดด้านข้างกัน พลิกจากด้านหน้า เริ่มจากขวามือของเรา เริ่มจากด้านบน ตัดฉีกครึ่ง ด้านซ้าย ตัดฉีกครึ่ง สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฝั้น จะโดดเด่นทางด้านกรรมฐาน พุทธคุณ โดดเด่นทางด้านมหาลาภเมตตาสูง หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่บนบานศาลกล่าวอธิษฐานได้ และแคล้วคลาดดี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ